พระเอกดังเปิดใจกดดันมั้ยหลังถูกยกให้เป็นตัวท็อปของวงการ มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มต่อ ธนภพ ลีรัตนขจร กระแสความปังบอกเลยว่าตั้งแต่ละครเรื่องแรกจนถึงตอนนี้ไม่เคยลดลงเลย แถมฝีมือในเรื่องการแสดงยังพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างละครเรื่องใต้หล้าที่เพิ่งลาจอไป ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนพูดถึงอย่างมาก และตอนนี้ก็ขึ้นเป็นหนึ่งในพระเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดหนุ่มต่อได้เผยว่าสำหรับคำว่าตัวท็อปไม่ทำให้กดดันอะไรเลย เพราะตนนั้นทุ่มเทให้กับทุกบทบาททำให้เห็น feedback ที่ดี และจะไม่หยุดพัฒนาฝีมืออย่างแน่นอน เอาเป็นว่าแฟนคลับก็รอติดตามผลงานการแสดงชิ้นต่อไปได้เลยจ้า รับรองว่ามีแน่นอน